สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วครับมาแล้วครับ กดต้องกดยังไงวะตรง
มึงกดที่ปุ่มอ่ะ
กดตรงได้แล้วได้แล้วได้แล้วผมได้ yoru ขาวดำแล้วครับทุกคน
รู้
โอ้ A new Slayer has been born มาแล้วครับเดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวผมไป Dark Arena ก่อนเดี๋ยวผมไปช่วยคนดี ผมได้แล้วครับทุกคน โอ้โห อีปี้ โอ้ my god ผมนั่งทำมาทั้งวันรอ AFK มาทั้งวัน สุดยอดครับตีเจ้าทะเลแต่ตอนแรกตีเจ้าทะเลแล้วมันดบซ้ำให้ผมอันนึงด้วยนะ
แม่งหนวดดำมีปัญญาใช้เส้นใต้นี่อยู่
โคตรเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลย
มาถึงยัง
แป๊บหนึ่งฮาคิมองไม่เห็น ฮาคิบักผมทนเมาส์หลอนแบบเนี้ย เวลาผมกดซูมเอาซูมออกอ่ะมันจะหันขึ้นหันลงให้เว้ยผมทนเมาส์หลอน
ตายได้
ผมทนเมาส์หลอนมา4 ชั่วโมง มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วรีบมาช่วยเลย
นี่ครับ yoru เขาด้วย
อู้
แต่ว่าผมเอาผลนะ เดี๋ยวค่อยไปรีตอนนี้พอ โอ้
โอ้จะตาย
โอ้ปัญญา
โอ้ไม่ปัญญาหนวดดำ
ดัก โอ้ว้าว ยังชอบเลยเนี่ย
ตันหนวดดำไม่ได้
ผมได้มันมาแล้วครับทุกคน
โดนบีทโอเขารัว
ไม่ใช่ว่าผมไม่ดีใจนะคืออารมณ์มันค้างไปแล้วหาตั้งนาน <laughs> โอ้ ที่เราตั้งใจให้มันเล็งเราเลยนี่ A new Slayer has been born
แอสบีนฟอน
ในที่สุด ผมก็ได้มัน
ยังมาไปช่วยมึงนะ
โอเค คนช่วยก็นั่นแหละ ก็คือมี Oof thailand มีไอ้ตินทีเฮดมี MIN TH นะครับที่ช่วยผม ซึ่ง
ช่วยตอนท้าย
ใช่แล้วก็ได้เลย <laughs> ช่วยตอนท้ายแล้วเราได้ หายไป
ปัญญานะ
มันมีปัญญาใช้แค่ท่านั้นเหรอวะ
คือจริง อือ ขอทำที่สต็อปวีคอินเทลลิเจน
<laughs> ผมรอดูหมดปั้งใส่เลย
ถ้าได้ดักฟูดเลย
ก็ฮะ ผมทนบั๊กมานานมาก <laughs> ผมเกลียดบั๊กนี้มากแต่ผมต้องจำใจไม่ออกเลย เพราะผมบั๊กตอนได้ฟิตพอดี
เฮ้ย ฆ่าไม่ติด
โอ้ ปัญญาออฟดาร์กเน็ต โอ้ปัญญาออฟดาร์กเน็ตอีกแล้ว
แล้วหลังจากนี้มึงต้องช่วยกูทำเอาไว้
ได้
ผลหายไปไหนหมดวะ
ไม่รู้
มีคนมาด้วย มาอย่างเท่
มาตอนใกล้ตาย
เฮ้ย
A new slayer has been born.
ไม่ได้ไหม
โอ้ไม่ drop Dark Code อ่ะ ถ้า drop Dark Code นี่เป็นวันของผมแล้ว
เธอคูณสองกลับมาทำอะไรวะ
คนหล่อเท่เลยว่ะ
ใครช่วยกูทำเอาไว้เดี๋ยวนี้
โอเคครับเหลือแค่นี้ก็ไปแค่นี้แหละครับเรามาถ่ายให้ดูสั้นๆ สั้นหรือเปล่าวะ <laughs> รวมตีหนวดดำไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ เข้ามารับชมกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ